มันพูดไม่เป็นอ่ะเนาะพูดกันตรงๆอ่ะเนาะ แต่พาผมไปทำที่ไหนผมไป นะครับ สำเร็จครับ สำเร็จอย่างเดียว
ครับตอนนี้พี่ตุ๋ยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
62ตัวครับ
62ตัว66นะครับยังมีไฟอยู่นะ
ครับ โอ้ไป
พี่เป็นคนจังหวัดไหนครับดั้งเดิม
ครับ คนโคราชครับ
คนโคราชรู้จักกับนายพลคนขอนแก่นมานานแล้วยัง
ผมว่าน่าจะ20ขึ้นนะครับ
เคยลุยงานด้วยกันจากบริษัทเดิม
สารพัดเลยครับ
ครับแล้ววันนั้นที่นายพลโทรไปหาพี่
เซ มารับสาย
ไม่รับสาย
หามารับสายแล้วก็เซพาตัวเองไปหานายพล
อ๋อ
คือสภาพ
แล้วทราบข่าวว่าช่วงต้นๆพี่สุขภาพไม่ดีนายพลพาไปไว้ที่วัดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
เอ้านายพลทำไมใจร้ายถึงขนาดนั้นนะครับ
เพราะมัน
จะพาพี่ตุ๋ยไปไว้ที่วัดเลยเหรอ
ก็สภาพมันอยู่ไม่ได้แล้วครับ
อ๋อสภาพตอนนั้นอยู่ไม่ได้จริงๆอ๋อแล้วพอพี่มาที่นี่
ถ้ามาตาย คาบ้านแน่ๆ ครับ
หลังจากมีโอกาสได้คุยกับนายพลแล้ว ที่พี่ตัดสินใจร่วมธุรกิจกับULTRON MAVIEพี่ไม่กลัวโดนหลอกเหรอ
มันไม่มีอะไรให้หลอกครับ ไม่มีอะไรครับเพราะผมไม่มีอะไร
ถามจริงเพราะไม่มีใครถามแบบผม
ครับ
พี่ตัดสินใจวันนั้นเพราะนายพลหรือเพราะข้อมูลครับ
แค่นายพลอย่างเดียวก่อน นะครับเพราะว่าด้วยความที่พี่เขามีน้ำใจ
ครับ
ด้วยความว่าที่มีน้ำใจนะครับ ผมป่วยขนาดไหน ก็ไม่เคยว่า จะไม่เคยดูแลไม่มี
ครับ
แม้แต่พี่น้องเราเองยังไม่เคยถามสักคำเดียว
ครับ
แต่ในพลโตครับ พี่ เป็นยังไง
ปรบมือให้กับพี่ตุ๋ยนะครับ
นั่นคือน้ำใจที่เขามีให้มาตลอด
ก็ ครับ
แค่นั้น นอกนั้นไม่มีข้อสงสัยเลยทั้งสิ้น ครับ
ก็ถือว่าเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกัน
ใช่ครับ
โอเคนี่ครับคือสายสัมพันธ์และจากวันนั้นถึงวันนี้
ไม่รู้ว่าความเจ็บความปวดมันเป็นแบบไหน
ครับ
ไปอย่างเดียว ทำ ขอเพียงแค่ ให้กำลังใจทุกคน ให้เห็นว่า เราต้องสู้นะชีวิตเกิดมาแล้ว
ครับ
นะครับเกิดมาแล้วสู้อย่างเดียว
ครับ
นะยังไงความสำเร็จมันสำเร็จแน่นอน
ครับวันนี้ถ้าผมจะถามพี่ต่อหน้าพวกเราทุกคน
มันอยู่ ครับ ครับ
พี่อยากจะมีคำพูด ขอบคุณนายพลอย่างไรบ้างครับ
มัน มันไม่มีคำจะพูดเรื่องคำว่าขอบคุณนะครับ เพราะว่ามันอยู่ ในจิตใจตลอดเวลา
ครับ
นะครับว่า คนอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่เพียงแค่ผมนะครับ ผมว่าคนที่จะได้นะฮะอานิสงส์นะผมพูดอย่างนี้นะครับ ที่จะส่งต่อไปเนี่ย ผมอยากเห็นคนจำนวนมากนะครับ มีความสุข
ครับ
ประสบความสำเร็จ แล้ววันที่ผมได้เห็นภาพเหล่านี้ ทุกคนสำเร็จเลย
ครับ
มีใครยังไม่ซื้อเหรียญนี้ครับ มีใครยังไม่ซื้อเหรียญมีไหม ถ้าไม่มีไปหาเงินมาซื้อเหรียญ
ครับ
100 เหรียญก็ได้พอในทั้งชีวิตซื้อได้ไหม
ครับ
ถ้าคุณซื้อได้ คุณสำเร็จหมด มากน้อยก็แล้วแต่คุณซื้อเท่านั้นเองครับ
ครับ ผมทราบว่า <coughs> ในส่วนของการลุยงาน
ครับ
เห็นพี่ลุยไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ อายุเป็นอุปสรรคไหมพี่
ไม่เคยคิดถึงเรื่องอายุครับ ไม่เคยคิดถึงเรื่องความเจ็บป่วย
ครับ
นะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ก็คือหนึ่งชีวิตนะครับ
ครับ
แต่ผมไม่ได้ถือว่าผมไปทำงานนะ ผมถือว่าผมไปเที่ยว แล้วก็ไปเป็นแรงใจ ให้กับทุกคนนะครับว่า สภาพอย่างนี้ยังสู้ไปเพื่ออะไร
ครับ
นะครับ สู้ไปทำไม
ครับ
นะครับ เดี๋ยวก็ตายแล้ว
ครับด้วยเวลาจำกัดครับพี่ พี่ให้คำมั่นสัญญากับทีมงานและเพื่อนๆทุกคนได้ไหมว่าพี่จะเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเราพาพวกเราสำเร็จไปด้วยกัน
ดูที่ผมทำเท่าอย่างเดียวพอ ผมไม่มีคำสัญญาใดๆทั้งสิ้น ผมทำให้เห็นว่าผมทำแบบนี้แหละ คุณจะทำหรือไม่ทำคุณก็ทำ
ครับ
คุณจะทำหรือไม่ทำผมทำมีอย่างเดียวคือว่าทำทำทำแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับ โอเคครับพวกเราพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับพี่ตุ๋ย ปรบมือดังๆให้กับพี่ตุ๋ยอีกครั้งหนึ่งครับ
ขออนุญาตกลับไปนั่งก่อนนะครับ เพราะว่ายืนนานไม่ได้นะครับ
โอเคครับครับครับอ่ะท่านต่อไปครับ
ประท้วง
ท่านนี้เป็นคนที่มีบุคลิกพิเศษ เป็นคนที่อารมณ์ดีตลอดเวลา และที่สำคัญโดนผมดุเยอะมากแต่ไม่เคยโกรธผมเลย เรารู้จักกันมาแต่ว่าใกล้ชิดสนิทสนมกันจริงๆนะครับก็รู้จักกันมาโน่นตั้งแต่ผมรู้จัก อุเทนใหม่ๆโน่น และวันนี้ท่านก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เอาจริงเอาจังตามสไตล์ของท่านแล้วประสบความสำเร็จในตำแหน่งรูบี้และตอนนี้มีองค์กรที่เติบโตค่อนข้างเยอะมาก อยากจะให้บอกประวัติตัวเองใครเชิญเข้ามาประทับใจอย่างไรและมีวิธีการทำงานที่จะพาทีมงานสู่ความสำเร็จอย่างไรครับเชิญครับพี่หลังครับ
ครับ สะดุ้งไหมครับ ครับก็ผมขอแนะนำตัวผมเองก็คือพี่หลังนะฮะหลังพานทองเป็นคนจังหวัดเชียงรายครับผม ครับ แล้วมาไกลที่สุดนะฮะมาจากเมืองเหนือครับผมแล้วก็ ถามว่าเข้ามาอยู่ธุรกิจนี้ โดยการแนะนำของน้องอุเทนตาคำยกตบมือให้แกนะครับผม คนนี้นะครับ แกแนะนำผมวันที่หนึ่งมกราเวลา9 โมงเป๊ะเลย ผมไม่ปฏิเสธแกบอกโอเคเดี๋ยววันที่3พี่ไปเที่ยวหาครับผม คือตัวผมนี่ก็คือมีธุรกิจส่วนตัวนะคือ ทำกาแฟครับผมกาแฟ ความสวยผู้ชายที่มีปัญหาว่าเตะปี๊บไม่ดังติดต่อผมได้นะครับผม ครับผมเป็นเจ้าของแบรนด์เองเลยครับผมก็ส่งไปทางลาวบ้างทางหลายที่ของประเทศไทยที่ต้องการครับขนาดมาที่นี่ยังมีคนสั่งผมอีกนะฮะครับผม ถ้าถามว่ามาอยู่ตำแหน่งรูบี้เนี่ยก็คือหนึ่ง ถ้าผมจะทำอะไรเพราะผมจะรักนะฮะถ้าเกิดจะกาจารย์เนี่ยผมก็มีอะไรทะเลาะบอกไว้กันนิดๆหน่อยๆก็นับถือแกแกเป็นน้องผมนะเนี่ย เป็นน้องผมตอนนี้ผมก็33นะครับผมเอ้ย67แล้ว67แล้วผมแข็งแรงครับผมขับรถกรุงเทพเชียงรายก็8-9 ชั่วโมงก็โอเค
ถ้าพี่33ผมก็18นะสิ
ใช่
อ่ะโอเคพี่ประทับใจอะไรที่นี่
ผม <laughs> เดี๋ยว คือประทับใจก็คือหนึ่งผมมาทับคำว่าเหรียญนี่ผมก็ ไม่ถนัดนะผมรู้จักหลวงพ่อเกษมหลวงพ่อเกษมหลวงปู่ไอ้อันหลายๆเหรียญเนี่ยรู้จักแต่ถ้ามาเหรียญตรงๆเนี่ยผมไม่รู้หรอก ถามมาดีกว่าไม่ได้ตอบถูก
แล้วพี่มีวิธีการทำงานอย่างไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งรูบี้
ครับก็คือการผมทำงานตรงนี้ปุ๊บหนึ่งที่ผ่านมาเรามีเพื่อนมีฝูงนะฮะ เราไม่เคยหลอกใคร
ครับ
นะเราไปชวนปุ๊บ ชวนโทรผมใช้ระบบโทรศัพท์นะครับผมไม่ได้ค่อยเดินทางไปไกลทุกปุ๊บเนี่ย การชวนคนปุ๊บผมจะโทรไปหาเลยโทรไปหาแต่ละคนแต่ละคนว่าเฮ้ยนายมีทรัพย์สมบัติฝากไว้ไหม อยากมาฝากกับ อูตอนเราไหม1 ปีเนี่ยแกจะมีเงินก็ครึ่งล้านเนี่ยไปลงทุน350 3,500เนาะเขาว่าเป็นยังไงพี่หลัง ถ้ามันมืดอ่ะเขาบอกถ้าจอมืดอ่ะถ้ามันจอมืดนั้นแกลงปุ๊บ3,500นะฉันจ่ายให้ 7,000 เลย ที่เชียงรายนะผมก็บอกพี่หลังถ้าจอมืดจะทำไง ถ้าแกลง 10,600 บาทผมจ่ายให้ 20,000 ภายใน3 เดือนนะตอนนี้ผมได้ท้าขอโทษไม่ใช่พนันมวยนะเขาท้าผมหลายคนหลายคนเพราะเนี่ยตอนนี้เดือนมกราเนี่ยผมได้ ขอโทษนะผมเป็นคนที่ชอบ กินน้ำปานะนะ
กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้าแปลไม่ต้องดูเลย
ปุ๊บเนี่ย ผมก็ปุ๊บเนี่ยโอ้ผมได้ประมาณเดือนหน้าเนี่ยประมาณ8 ลัง9 ลังเบียร์นะเดี๋ยวผมพาปีเตอร์ไปด้วย ครับ
ไม่พี่ได้เบียร์มา8 ลัง9 ลัง
ก็เดี๋ยวไปกิน
ผมไม่กินเหล้าแต่ถ้าอย่างนั้นผมขอไปอาบได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมเพย์ให้ เอาแช่คือผมเป็นคนแบบ
<laughs> อ่ะ โอเค ครับ
จริงใจและท้า
ครับก็ในเวลาจำกัดครับพี่
ครับ ครับ
วันนี้ ในขณะที่พี่มีทีมงานค่อนข้างเยอะ พี่พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของระบบเพื่อพัฒนาทีมงานให้เป็นผู้นำและประสบความสำเร็จไปด้วยกันคิดว่าในส่วนตัวของพี่พี่พร้อมไหมครับ
ผมพร้อมครับผม
และวันนี้ในฐานะที่น้องอุเทนเป็นคนเปิดโอกาส พี่ได้จับมือกับน้องอุเทนที่จะสำเร็จไปด้วยกันไหม
ครับผม
แล้วพี่ทราบไหมครับว่าวันนี้น้องอุเทนก็มีความจริงใจกับพี่ประมาณไหน
ต้องถามเขาดีกว่าครับผม
แล้วถ้าคำพูดหนึ่งที่ผมอยากสัมภาษณ์อยากถามพี่เลย ถ้าลึกๆในฐานะที่น้องอุเทนเป็นคนเปิดโอกาส พี่จะมีคำกล่าวขอบคุณน้องอุเทนที่มอบโอกาสนี้อย่างไรบ้างครับ
คือผมเป็นที่คนแบบจริงใจและจริงจังนะเพราะผมเป็นผู้ชายที่จริงใจจังถ้ารักใครก็รักจริงๆถ้าเกลียดก็เกลียดจริงๆเกลียดเป็นเกลียดจะอุ้มไปทิ้งอ่ะนะแต่ว่าการมาสู่ธุรกิจ ULTRON เนี่ยผมฝากให้ทุกคนอ่ะถ้าเรารักมัน เหมือนเราไปจีบผู้หญิงเนี่ย มาปุ๊บเนี่ยเราต้อง รักเขาดูแลเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจครับสำเร็จทุกคนครับผมเพราะว่าผมเข้าไปสู่ธุรกิจขายตรงนะผมก็เข้าสู่ขายตรง ของบริษัทหนึ่งผมใช้เวลา ไม่ถึงไอ้ปี ผมก็ขึ้นมาตำแหน่งสูงๆโดยที่ทีมงานของผมนะครับผม ครับผมก็เลยตั้งใจทำเวลาผมจะทำหนึ่งอย่าขาดการประชุมอย่างอาจารย์ว่า
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่มีการประชุมไอ ออนไลน์ปุ๊บเนี่ยผมจะเข้าทุกครั้งแม้แต่ขับรถปุ๊บฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะขอให้ได้เข้าเดี๋ยว
ครับ
น้องอุเทนเข้าทุกวันครับ
โอเค
ขอให้ตั้งใจครับผม
ได้
ครับแต่ว่าผมเป็นคนที่ว่าหนึ่งสองแล้วก็หนึ่ง
ก็ถือว่าวันนี้
ทุกอย่างเนี่ยเราต้องแฟร์ผมเป็นคนใจถึงใช่ไหมถึงไหนถึงกันครับผม
โอเค
ครับแค่นี้เนาะ
ได้ครับโอเคครับปรบมือ
ไม่ร้องเพลงนะ
อ๋อไม่ อ่ะโอเคปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่หลังครับโอเคครับครับเชิญได้เลยครับอ่ะท่านต่อไปนะครับ เป็นคนใต้เหมือนกัน แต่ว่าผมก็เพิ่งมารู้จักที่นี่ แล้วทราบข่าวในช่วงเบื้องต้นว่า
นี่คือที่ผมอาจารย์ว่า
มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่หลังจากนั้นนะครับ ULTRON เป็นยาวิเศษครับตอนนี้สุขภาพดีขึ้นค่อนข้างเยอะมากและเท่าที่ผมรู้มาพร้อมที่จะเป็นขุนพลสร้างความสำเร็จในอาณาจักรULTRONไปกับพวกเราเชิญพี่อาทิตย์ครับ
ครับ เขาบอกว่า วันนี้เป็นกอหญ้า วันข้างหน้าเป็นต้นไทรที่แข็งแรงขอสวัสดีทุกท่านครับ ผมอาทิตย์ ณภาพงศ์ ULX จังหวัด สงขลาครับ คนใต้ไหนมีคนใต้ไหมครับ โอ้คนใต้มาลุยครับ คนใต้มาเยอะแยะเลยนะครับ ตัวผมเองนะครับอดีต ให้เวลา3 นาทีใช่ไหมครับผมได้จัดเวลาถูกโอเคผมมีเวลาอีก2 นาทีครึ่ง อดีตผมทำเป็นผู้รับเหมา ก่อสร้างนะครับมีลูกน้องก็ไม่เยอะนะครับแค่100 คนเองรับทั่วประเทศครับสะพานลอยบ้านบึงก็มาสร้างลงไปถึงภูเก็ตบ้านเอื้ออาทร ที่บ้านพร หาดใหญ่โกลก กรุงเทพตึก10 ชั้นที่ดินแดงก็ไปสร้างมาแล้วครับ แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยคนงานหายากคนไทยภาคอีสานก็เลยผมไม่เอาครับผมไปเห็น รุ่นไหนครับไม่ใช่รุ่นนี้นะครับรุ่นน้องที่ใส่แว่นน่ะ อายุประมาณ20 กว่าๆแต่ขับรถคันหนึ่ง40 ล้าน มาเล่นคริปโต ที่ภูเก็ตนะครับ10 ปีที่แล้วผมก็เรียนรู้จากโค้ชว่าทำไงถึงรวย
ครับ
แต่ถ้าไม่รวยผมไม่ถามครับเขาก็มาเทรด เงินในตลาด
ครับ
แต่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแต่ผมอะเรียนเทคนิคการใหญ่โยธารุ่นหนึ่งรุ่นแรก ครั้งไหมครับ เขาไปเรียนกี่ปีครับโยธา2 ปีครับแต่ผมเรียน3เก่งไหมครับผมตกภาษาอังกฤษ ผมได้เรียนเพิ่มอีกปีหนึ่ง
ครับ
และก็นี้ ผมเรียนรู้ มา10 ปีแล้ว และสกุลเงินสายขาวแบบนี้นะครับทุกๆ10 ปีจะมี1 ครั้งผมเป็นโค้ชด้วยดูแลเงินในตลาดของทีมงาน ที่มีมาวันนี้ขอยืนโชว์ตัวหน่อยครับเสี่ยหมอชลิน ผมดูแลพอร์ตโค้ชแอลนะครับเสี่ยหมอชลินปกติผมดูแลพอร์ตอยู่เกือบล้านในตลาดผมได้ 15% กำไรเท่าไหร่เล่นเป็นรอบนะครับผมดูแลที่ระยอง
ครับ
อีกก็7 หลัก ตรงนั้นก็ให้ผม 20% ผมไม่ได้เก่งนะครับ ขอบคุณมากครับคนที่ยืน
แล้วพี่
เชิญนั่งครับโค้ชแอลโค้ชแอลก็เป็น
ครับ
MC อยู่ครับ
แล้วพี่มาที่นี่ใครเป็นคนเปิดโอกาสใครเป็นคนชวนพี่มา
ตื่นเต้นขออภัยด้วยครับลืมทุกครั้งเลย
ครับ
ขอบคุณผู้เปิดโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เป็นต้นน้ำของพวกเราของทุกๆคนแหละครับท่านนายพลภูตะลึงขออนุญาตตบมือด้วยครับ ยกข้างหลังครับ
แล้วที่พี่ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจเนี่ยพี่ตัดสินใจด้วยข้อมูลหรือด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวครับ
อ๋อทีแรกก็มาเก็บไว้300 ดอลลาร์ที่ทัดไวเลส
อ๋อ
ทีแรกมาเก็บอูตอนไว้300 ดอลลาร์ที่ทัดไวเลสไม่ได้สนใจตรงนี้ครับเข้าความตอน2 ทุ่ม
ครับ
ความ2 ทุ่มตื่นเต้นนอนไม่หลับ บอกโค้ชแอล แต่งตัวไปบุรีรัมย์
อืม
วันที่9ก็ไปบุรีรัมย์เลยขับรถจากชลบุรีไปบุรีรัมย์เลยครับคืนนั้นเที่ยงคืน
จากชลบุรีเพื่อไปเอาไปรับทราบข้อมูลที่บุรีรัมย์
ใช่ครับ
อ้าวแล้วพี่ไม่คิดว่าเออไปทำไมมันจะคุ้มไหม
คุ้มครับไปให้รู้ก่อนว่าดีไม่ดีถ้าดีได้ชวนคนอื่นถ้าไม่ดีก็จบตรงนั้นครับ
อ๋อหลังจากที่พี่ไปได้ข้อมูลมาพี่ก็ตัดสินใจเลย
ตัดสินใจวันนั้นเลยครับ
อืม
$100ครับ
แล้วพี่ไม่ปรึกษาคนอื่นมั้งเหรอ
ไม่ปรึกษาครับเพราะปกติผมเป็นวิทยากรอยู่แล้ว
อ๋อไม่เพราะผมสังเกตนะครับอันนี้เพื่อประโยชน์ต่อพวกเรานะครับ
ผมมีความรู้เรื่องคริปโตอยู่แล้วว่าสายขาวสายดำสายเทา
เพื่อประโยชน์ต่อพวกเรา พอหลายคนพัก upline บอกพี่ตัดสินใจ100 เหรียญ 3,500 บาทมันจะเจ๊งมันก็ไม่ได้ทำให้เราจนไปมากกว่านี้ไปปรึกษาหมดเลยครับปู่ย่าตาทวดเนี่ยครับ ปันของพี่นี่พี่ตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง
ผมตัดใจด้วยตัวเองเพราะผมอยู่กับเขามา10 ปีแล้ว
อ่ะ แล้วพี่มีเส้นทาง
รู้สายขาวสายเทาสายดำ
อย่างไร หลังจากพี่เริ่มต้นแล้ววันนี้พี่ประสบความสำเร็จก็คือมีรายได้ที่มากพอมีองค์กรที่เยอะ พอสมควร พี่มีวิธีการทำงานอย่างไร
ทำงานยังไงก็คือดักที่ตัวเองให้เสร็จก่อนครับ คุยกับตัวเองให้จบก่อน
ครับ
ผมก็ไปเรียนรู้เพิ่มอีกมีแต่ประชุมที่บ้านท่านปีเตอร์ไปนั้นด้วยไปเรียน
ครับ
แต่ผมไม่ได้เรียนครับ
อืม
ผมเป็นความดันวันนั้นขึ้น177 ก็เข้าโรงพยาบาลแต่บ่าย
อืม
2จนถึง2 ทุ่ม
ครับ
ออกจากโรงพยาบาล จำใครไม่ได้สักคนนึงครับจำโค้ชแอลได้อยู่คนเดียว
ครับ
จำโค้ชแอลได้คนเดียวครับ
อืม
ก็ยาวิเศษก็คือยาULTRONรักษาผมครับ
ไม่แล้วตอนนั้นจริงๆแล้วปัญหาสุขภาพของพี่พี่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเป็นยังไงครับ
อ๋อไม่ครับคือ อดนอน ผม
อืม
ก็ว่างๆเมื่อก่อนผมก็เลิกก่อสร้างก็มา10 ปีผมอยู่กับ เป็นเทรดนะครับเป็น trader
อืม
ก็นอนตี 2ตี 3ตี 4บางทีไปได้กำไรหน่อยก็ไปนอนสว่าง
อืม
และสะสมมาไป10 ปี
อืม
แล้วปัญหาเรื่องโรคเครียดด้วยครับ
อืม
เพราะลูก3 คนไงจบไปคนหนึ่งยังเหลืออีก2เรียนม.หาดใหญ่ปี 3
ครับ อืม
แล้วคนเล็กก็ยังเรียนอยู่ปวส.
โอเค ในฐานะที่เป็นพี่เป็นคนหนึ่งที่มีองค์กรค่อนข้างเยอะ วันนี้ <coughs> อยากจะให้พี่ ให้ความมั่นใจกับทีมงานว่าธุรกิจULTRONพี่ตัดสินใจ100%และพร้อมสนับสนุนพร้อมที่จะสำเร็จไปด้วยกันกับทีมงาน อยากจะแบ่งปันพูดคุยกับทีมงานอย่างไรบ้างครับ
คือถ้าเป็นทีมงานผมจะคุย ให้ทีมงานสำเร็จนะครับ ผมเป็นอะไรไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมตั้งเป้าหมายส่วนตัวนะครับผมมี3เป้าหมาย เป้าหมายระยะแรก ก็ขึ้น Sapphire อย่างน้อยถึง3 เดือนเนี่ยครับ อย่างน้อย1 ถึง 3 คน ช่วง3 เดือนแรกเป้าหมายระยะแรกเป้าหมายระยะกลางนะครับอย่างน้อยต้องขึ้น Diamond Up และมีทีมงาน ประมาณ 3-5เป้าหมายระยะยาวต้องมี
ครับ
10 คนซ้าย 10 ขวา 10 ขึ้นตำแหน่ง สูงสุดผมไม่ต้องขึ้นหรอกครับ ไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่าแผนมันดันเราขึ้นเองอัตโนมัติผมผ่าแผนแตกครับ
ครับ โอเค ก็ในอนาคตอันใกล้นะครับเร็วๆนี้ เราจะจัดระบบที่มันเป็นรูปธรรมจริงๆจะมีการเคลื่อนพลฟังก์ชันรายวันรายสัปดาห์รายเดือนที่พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนระบบด้วยไหมครับ
คือการขับเคลื่อนระบบ พูดได้ครับ5 นาที 10 นาทีปกติให้ผมมาคุยอย่างนี้ ตอนที่ผมเรียนเทคนิคใหญ่
ครับ
อยู่ตรงนี้ครับผมจะหันหน้าไปคุยกับผนังแล้วครับ ผมเป็นคนอย่างนี้ครับ
อ๋อครับได้ได้
แต่โดยพัฒนามาแล้วช่วยได้ครับถ้าไม่เยอะ
ครับ
คือ ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คือว่าผมบรรยายเยอะๆเนี่ยผมจะ
โอเค
ปวดหัวสังเกตผมบรรยายไหมครับใครฟังผมบรรยายบ้างแล้วครับ
อ่า ครับ
บางทีถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่าสมองความจำเนี่ยยังไม่ผ่านผมกลับมาได้ตอนนี้ก็ประมาณ
อ่า
80%
ครับ
ทำไมผมต้องพากระดาษอันนี้ครับ ถ้าผมไม่พากระดาษบางทีชื่อคนยังเรียกผิดแต่คนเราก่อนจำได้หมอชิรินเพราะอยู่กันมา 7-8 ปีละ
อ่าได้
ปั้นขึ้นมาเป็นวิทยากรได้ผู้ใหญ่ผมก็ปั้นขึ้นมาเ
ครับ อ่า
ป็นเอทีได้
ครับ ก็โอเคครับในเวลาจำกัดนะครับขอให้พวกเราทุกท่านปรบมือส่งพลังให้กับโค้ชอาทิตย์ด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับทุกคนทำได้ครับ GOAT ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามีเวลาอีกประมาณ 5 นาที
เดี๋ยวนิดนึงนะคะอาจารย์
ครับ
พอดีจะแจ้งข่าวดีนิดนึงนะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวพักเที่ยงแล้วนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้นะคะเรามีตำแหน่งโกป้ายแดงขึ้นมาอีก2คนนะคะ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญท่านมาเล่าให้เราฟังว่า
ครับครับ
<laughs> อันนี้หยอกนะ มาให้เราฟังว่าโกเนี่ยขึ้นมาได้ยังไงขอเรียนเชิญพี่หมึกและก็คุณโก้ค่ะตำแหน่งโกค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญ
อ๋อโกป้ายแดงเลยวันนี้เลยครับ
โกป้ายแดงป้ายแดงเลยค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยม
ให้อาจารย์สุพจน์มาสัมภาษณ์ที่ <laughs> เรียนเชิญอาจารย์สุพจน์สัมภาษณ์โกป้ายแดงนิดนึงนะคะ
อาจารย์สุพจน์สื่อสารคุณว่านะครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือขอเสียงปรบมือนิดนึง เดี๋ยวใครอยากจะสัมภาษณ์
เจ็ด
นายพล
นี่นะคะเดี๋ยววิทยากรที่สัมภาษณ์เนี่ยต้องคงเป็นท่านนายพลนะคะค่ะ
อันนี้ชื่อ
ครับคุณมือโอเค ครับ
นี่ชื่อโก้
คุณโก้
นี่คือโก้
ครับ โอเค
อันนี้เป็นคนแรก
เป็น
ที่เป็นสาย หูไม่ดี
ครับ ก็เป็นคนแรกที่นายพลเชิญเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ ครับ ก็ทั้งสองคน
โอ้โห สุดยอดมาก
ครับแล้วก็ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบุคคลพิเศษนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นทุ่มเทพอสมควรวันนี้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งโกทั้งสองท่าน
โกค่ะโกป้ายแดงเลยค่ะวันนี้
เราได้เงินมา50,000นะ
อ๋อได้คอมมิชชั่นมา50,000 กว่าแล้ว
ปรบมือให้ด้วยคนนี้
อ่ะปรบมือให้หน่อยนะคะ โอ้โห อะไรนะคะ น่ารักไหมคะนี่ขนาดเนี่ยแล้วยายเราเนี่ย 20,000 กว่าเนี่ยไม่พอฟังรู้เรื่องด้วยนะคะ
ได้ 20,000 กว่า เอาปรบมือให้กับหน่อยครับคุณโก้
หุยสุดยอดนะคะ โอ้โห นะคะนี่สุดยอดมากนะคะ
แต่ว่าอันนี้จะชวนคนเก่งตัวนี้
ครับ
อ๋อ เขากำลังจะ present ให้เราว่าคนเนี้ยชวนคนเก่งแต่เพิ่นว่าเพิ่งป้ายแดงได้10 นาทีแล้วก็ได้แค่20,000นะคะแต่นี่ป้ายแดงได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว50,000ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะโหสุดยอดมากเลยนะคะเนี่ย ขนาดพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะเนี่ยเก่งๆโง่เฮงอภิมหาเศรษฐี100 ล้านทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าคืนนี้ต้องขึ้นโกหมดทุกคนแน่เลยนะคะโอเคไหม โอเครับไปเลยค่ะ50,000ค่ะโอเคเสียงปรบมือ
โอเคครับ
ค่ะเสียงปรบมือให้คุณโก้และคุณหมึก
อาจารย์สมยอมเป็นน้องชายของ อะไรนามสกุลปีตุเตชะนะที่เป็น
อ๋อปิตุเทชะครับ
รัฐมนตรี ที่เป็นน้องชายสาธิต
ครับ
น้องชายรัฐมนตรีไอ้
คนไหนคะคนไหนคะ
นะครับ
อ๋อ
นามสกุลปีตุเตชะอะไรเป็นน้องชายครับ
ค่ะ
โอเค
โอ้โหเนี่ยเรามีแต่คน ครอบครัวเรามีแต่คนที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ผู้ที่มากด้วยความสามารถอย่างโค้ชอาทิตย์โค้ชแอลอย่างนี้นะโอ้นี่อยู่ในวงการเทรดนะอย่างเจ้าก็เทรดมานานเหมือนกันเพิ่งละ
อ่ะ
<laughs> เพิ่งละตัวเองออกมาฉะนั้นมีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานะคะฝึกตัวเองขึ้นมาถ้าใครยังคิดว่าตัวเองยังด้อยค่าเราไม่เป็นอะไรเลยนะไม่ค่ะตรงนั้นเราไม่ต้องแล้วนะคะฉะนั้นเราต้องมาทำแบบนี้ให้ได้นะคะก็ขอขอบคุณคุณโก้และคุณหมึกนะคะ
เพราะว่า
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณโก้และคุณหมึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เขาจะเชิญคนมาให้มากที่สุดครับอ่ะโอเคปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านด้วยครับโอเคครับเชิญครับเชิญครับอ่ะโอเคเราเหลือเวลานี่เที่ยง
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเที่ยงแล้ว
ตรงแล้วใช่ไหม
นะคะ
หิวข้าวกันหรือยังครับ ก่อนที่จะจบก่อนที่จะไปรับประทานอาหารนะครับในช่วงบ่าย
เก่งเนาะ
นะ
เราจะมีคอร์ส
เก่งเนาะ แล้วชวนยังไง
แนวคิดหรือเส้นทางสู่ความ
ทำไมเขาไม่พูดอ่ะ
เป็นใบ้ก็จะพูดได้ไงอ่ะตลก
สำเร็จ ภายใน3 เดือนนับจากนี้เรามีรายได้มากกว่า 100,000 บาททุกคนเอาไม่เอา
แล้วที่แกล้ง
เพราะจะมีพิมพ์เขียวมาให้เราว่าเราทำอย่างไร พันธสัญญาเราคืออะไรเราจะมีการกระบวนการเคลื่อนอย่างไร
แล้วเนี่ยมีปากมีอะไรเนี่ย
อ่ะโอเคหิวหรือยัง
ทำไมไม่เอาให้ได้อ่ะ
หิวหรือยัง
ชวนใคร
ก็นั่นไง
มี
อย่ามายุ่งกับฉัน หิวหรือยัง
หิว หิว
ไหนใครยังไม่หิวครับ ใครหิวแล้วครับ เรื่องยกมือไม่ยกมือนี่ผมมีประสบการณ์ตรง
อีกแล้วอีกแล้ว
ผมเคยเป็นวิทยากรให้กับ <coughs> คอร์สหนึ่งครับ
ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
แล้วผมถามว่า ในห้องนี้ใครกลัวเมียบ้างยกมือขึ้น ก็มีหลายคนยกมือครับ ในห้องนี้ใครไม่กลัวเมียบ้าง ยกมือขึ้นก็มีหลายคนยกครับผมสังเกตไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ก็ไม่ยกทั้งสองฝั่งครับกลัวก็ไม่ยก ไม่กลัวก็ไม่ยกผมก็เลยถามพี่ แล้วตกลง พี่อยู่ฝ่ายไหน เขาบอกอาจารย์ เดี๋ยวผมกลับไปถามเมียก่อนว่าจะยกอยู่ฝ่ายไหน ใครไม่กลัวเมียบ้างยกมือ ใครกลัวเมียบ้างยกมือมันไม่ยกอ่ะมันจะกลับไปถามเมียก่อนว่าจะยกอยู่ฝ่ายไหนแปลกไหมครับอ่ะโอเค ก่อนรับประทานอาหารนะครับ ส่งพลังกันหน่อยดีไหมครับ
ดี
เจ้าป่าคือใคร
สิงโต
ทันทีที่เขาแปดเสียงไปใน พลังข้างในเยอะไหม
เยอะ
วันนี้เราจะเป็นนักรบที่ประสบความสำเร็จเราจะชนะพลังของเราต้องเยอะไหมครับ
นักรบภูธร เยอะ
ดูได้จากไหนครับ ดูได้จากไหนครับ พร้อมไม่พร้อม
พร้อม
สู้ไม่สู้ เลิกไม่เลิก
ไม่เลิก
ก็ บอกกล่าวพวกเราไว้นิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมีหลายคนถามผมว่าในการจัดคอร์สนี้ เรามีจุดอ่อนเรามีจุดแข็งอย่างไรและถ้าผมในฐานะที่เคยทำระบบมาก่อนผมให้คะแนนคอร์สนี้ประมาณเท่าไหร่ ผมบอกพวกเราตรงๆนะครับ ผมยังให้คะแนนยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยครับเพราะจริงๆแล้วคอร์สหรือแคมป์เนี่ยครับทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมทุกคนจะต้องมี relax มีสันทนาการมีเนื้อหามีวิชาการมีการเตรียมความพร้อมมี staff มีพี่เลี้ยงมีโอ้โหอีกเยอะแยะมากมายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของ เสียงเพลงครับ ทุกครั้งเวลามีพอเราไปเบรกพักเรากลับเข้ามาถึงไอ้คนที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้วมาถึงพักMCหรือว่าทางฝ่ายแสงสีเสียงจะเปิดเพลงแล้วพวกเราก็ดิ้นกันออกมากันสนุกเคยเจอไหมครับทั้งหมดนะครับถือว่าเป็นบทเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาให้มันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและผมมั่นใจว่าผมจะได้รับความร่วมมือจากพวกเราทุกคนในการขับเคลื่อนระบบไปด้วยกันโอเคครับสู้ไม่สู้ พร้อมไม่พร้อม ผมกำลังให้คะแนนทุกท่านอยู่ สุดท้ายผมพูดคนเดียวใช่ไหม สู้ไม่สู้ พร้อมไม่พร้อม เชิญรับประทานอาหารร่วมกันครับ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีเวลาเท่าไหร่นะ บ่ายโมงตรงใช่ไหม โอเคครับครับเชิญครับเชิญครับ